สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้นะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยอยากได้อีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมัน รถเก๋งเล็กๆ ใช้งานง่ายและผ่อนเบาๆ สบายๆ ครับ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสี่ NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี ออโต้ ใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร สำหรับใครที่มองหา อีโคคาร์รถเล็กๆ น่ารักน่ารักอยู่นะฮะ วันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นเป็นรุ่นยอดนิยมเลย เรียกว่าโด่งดังมาตั้งแต่ยุครถคันแรกครับนะ ปัจจุบันก็ minor change กันไปหลายรอบแล้วนะ วันนี้ได้เอามาให้ดูก็เป็น minor change เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้สีขาวมุกด้วยฮะ กับคันนี้เลย สองพันสิบสี่ NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง อี ออโต้ ใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบสาม นะ แต่ว่าลูกค้าท่านแรกนี่ออกหน้าโชว์รูมปี สองพันสิบสี่ เลย เป็น minor change คันนี้เป็นรถบ้าน สอง มือนะฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ อ่ะ ด้วยอายุของเขานะ เก้า ปีกว่าๆ ถ้าหารเฉลี่ยออกมากันเลขไมล์แสนหกก็ตกหมื่นปลายๆต่อปี ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไป เพราะอันนี้ไมล์แท้แน่นอนครับ แล้วก็แน่นอนนะตอนเข้ามามีริ้วมีรอยบ้าง นิดๆหน่อยๆประมาณ ห้าหก ชิ้นนะ บางชิ้นเยอะทำให้บางชิ้นไม่เยอะขัดเอานะครับ แต่โดยรวมเอาตอนนี้ทำออกมาแล้วผมว่าสวยและดูดีอ่ะมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับก็มาแบบ minor change นะก็จะไม่ได้แบบวงรีเหมือนตัวแรกก็จะมีแบบมีส่วนเขาเอ่อส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรเงี้ยนะเป็นโคม multi reflector นะครับ มีหมองบ้างเล็กน้อยตามอายุนะฮะนี่ขัดขึ้นมาแล้วก็พอใช้ได้นะพอได้กระจังหน้าเป็น minor change นะฮะโคมไฟหน้า multi reflector นะฮะโคมไฟจะหมองๆนิดหน่อย แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังเรียกว่าใช้ได้นะนะไฟตัดหมอกไม่มีนะ เพราะตัวนี้เป็นตัว E เฉยๆ ก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆไปนะฮะฝากระโปรงกันชนนะครับ ตอนเข้ามามีสะเก็ดหินกระจัดกระจายหลายจุดเท่าที่จำได้สองชิ้นนี้เก็บให้นะครับสองชิ้นนี้เก็บให้เรียบร้อยนะครับเออได้ขาวมุกก็ดูหรูหราไฮโซดี แถบขวาบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัดนะครับ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ตอนนี้ทำออกมาก็เรียบร้อยสวยงามดีนะฮะมีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ยังบางใช้ได้นะครับ มือจับโครเมียมเอ้ยไม่ใช่โทษมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยกระจกข้างเรียบๆนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้น่ารักดีนะเสาอากาศก็มาแบบน่ารักน่ารักนะฮะ หลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวเคาะไปยังบางยังใสยังสวยใช้ได้นะครับ ล้อนะฮะสเปคเดิมโรงงานจะเป็นล้อกระทะนะครับอันนี้เจ้าของเดิมแถมมาให้เราขอบคุณมากนะฮะแล้วใช้แม็กลายสวยเลยเป็นแม็กขาวล้วนแม่ดูหรูหราไฮโซของเอ็นไกซะด้วย นะฮะได้ดิสเบรกล้อหน้านะฮะยางเบอร์หนึ่งเก้าห้าห้าสิบ อาร์ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวหาไม่เจอหนึ่งเก้าห้าห้าสิบ อาร์ น่าจะสิบห้านะพี่น้องสิบห้าใช่ไหมเออ อาร์ สิบห้านะฮะเป็นของมิชลินนะฮะ ปีอะไร หาอยู่ ไม่รู้ ปีอะไรครับมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดอ่ะตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ยี่สิบเอ็ดนะฮะปียี่สิบเอ็ดโอเคดอกยังเหลือเยอะนะครับดอกยังสวยยังเต็มยังคมก็ใช้ได้อีกสักสามปีนะฮะ ด้านหลังก็เปลี่ยนมาจากล้อกระทะเป็นแม็กเอ็นไกแม่สวยมากๆสีขาวล้วนเลยนะครับเท่เข้ากับตัวรถมากนะครับ ยางมิชลินปีสองพันยี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นนะครับ ดอกยังเหลือเยอะโอ้โหดอกยังสวยมากนะครับขอบคุณมากครับ ที่ให้ชุดนี้เรามาใช้กันได้อีกสักพักเลยแหละนะฮะ อ่ะโครงสร้างกันต่อฮะมาด้านหลัง เปิดมาแล้วสะโพกก่อน สะโพกขวาฮะโอ้โหลูกยางยังเหนียวมากไม่ค่อยมีใครดึงนะฮะเม็ดอาร์ค อือหือเหนียวจริงๆเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ อ่าซอกด้านในนะหัวน็อตด้านในอะไรก็ยังเดิมยังสวยยังใสนะจ๊ะ เสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในน็อตเดิมตัวเลขคมๆเลยนะตัวเลขคมๆน็อตเดิมๆนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะครับ เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบเลย แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ อ่ะด้านหลังกันบ้างนะครับก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กน่ารักน่ารักมีสปอยเลอร์ให้ด้วยขอบคุณมากครับมีไฟเบรกให้เรียบร้อยกระจกเดิมของนิสสันและฟิล์มและไล่ฝ้าไฟท้าย Minor Change จะเป็นรูปตัว C นะครับซ้ายสวย ขวาสมบูรณ์เรียบร้อยฝาท้ายขัดให้อย่างเดียวไม่ได้ยุ่งอะไรกันชนก็ขัดให้นะฮะกันชนรู้สึกจะไม่ได้ยุ่งอะไร กันชนหลังโอเคเรียบร้อยดีนะสีสันโอเคมีเซ็นเซอร์หลังเพิ่มมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายเปิดมาแล้วครับ ตะเข็บแห้งสนิทนะครับ ตะเข็บซ้ายแห้งน็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีไม่มีถอดไม่มีขยับนะเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆซ้ายขวาเหมือนกันเลยด้านหลังก็เดิมโรงงานหมดแนวซิลิโคนเดินตรงแนวนะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ อ่าพื้นล่างเป็นไงพรมพื้นก็ยังสวยดูดีนะมีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่รงแม่แรงมีให้ครบครัน อึ๊บ ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับผิวพรรณด้านหลังนะครับก็จะเห็นได้ว่าเดิมๆเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยงาม ไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สไม่มีชนหนักนะครับแห้งๆเดิมๆซ้ายบางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัดจำไม่ค่อยได้แต่โดยรวมตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยดีสวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันมีสเกิร์ตให้ซ้ายขวามือจับสีเดียวกับตัวรถกระจกข้างเรียบๆนะไฟเลี้ยวมาหยุดตรงนี้ เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยขอบคุณมากนะครับล้อแม็กเปลี่ยนล้อเดิมเป็นกระทะเขาเปลี่ยนมาให้เป็นแม็กแฟชั่นแม็กลายเอ็นไกขอบคุณมากนะครับแม็กก็ถือว่าสวยเลยแหละยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกคมดอกลึกนะครับอ่าสี่ล้อน่าจะสวยหมดโอเคสี่ล้อสภาพสวยหมดครับทั้งสี่วงสวยหมดเลยเป็นแม็กเอ็นไกขอบคุณมากนะครับยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยังเหลือเยอะมากๆนะครับสะโพกหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบสวยงาม ซอกด้านใน น็อตเดิมไม่มีขยับตัวเลขคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับตัวเลขคมๆนะครับ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์ค อยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับ แก้มซ้ายน็อตเดิมๆไม่มีขยับอะไร ภาษีหมดมิถุนา ต่อให้ก็ได้หมดเดือนหน้าอ่ะเดี๋ยวต่อให้นะ กระจกเดิมของนิสสันพร้อมฟิล์มรอบคัน ไปดูห้องเครื่องกันครับไปตัวนี้เป็น อีโคคาร์นะฮะก็เพราะฉะนั้นจะใช้เครื่องเล็กครับเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองก็ สิบแปด โลลิตรนะฮะเป็น อีโคคาร์ก็เน้นประหยัดนะเครื่องไม่ใหญ่เครื่องเล็กเป็นเครื่องสามสูบนะครับไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับแต่ถ้ามาเทียบกับอายุ เก้า ปีของตัวรถแล้วก็ตกปีละหมื่นกว่าก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานใช้ได้นะครับมาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะครับซอกในด้านขวารูกลมคมกริบ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะเบ้าโช้ครุ่นนี้ไม่ว่าตัวรถท่านจะสีอะไรด้านในจะสีเทาขุ่นๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีรองสีตัวรถแลบเข้ามารูกลมคมกริบแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่นี่นะ เอ็ม เอ็น ที เอฟ บี ยู เค ลงท้ายด้วย สามสามสามสองหนึ่งศูนย์ นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่องจริงจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย แซด ศูนย์ ศูนย์ เอ่อ แซด ศูนย์ สามสามสามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่าเบ้าโช้คแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามคันหน้ารุ่นนี้ดูง่ายครับเป็นสีเทาขุ่นๆแห้งๆไม่มีอะไรบังนะฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นรูกลมคมกริบแก้มซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้อันนี้ปีหนึ่งพอดี สิบเอ็ด เดือนเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะเบ้าโช้ครูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งสนิทซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแม้แต่ฝากระโปรงเองน็อตก็ยังเดิมนะฮะไม่เคยถอดเลยนะครับเยี่ยมเลยผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะฮะแล้วจะเป็นสีเทาขุ่นๆมีรองสีแลบเข้ามาแบบนี้ฝาแท้สลักคำว่านิสสันกลับหัวแบบนี้นะฮะ แล้วก็สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะแนวซิลิโคนยังเดินตรงแนวสวยงามน็อตฝากระโปรงเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ ก็ยังค่อนข้างเดิมมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไปตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง อี Auto นะครับสเปคเดิมจริงๆเป็นเบาะผ้านะครับก็ด้วยอายุก็ไม่ต้องซักหรอกเสียเวลาหุ้มใหม่เลยละกันนะครับใช้หนังเทียมสีดำด้ายสีแดงนะครับทำออกมาแล้วก็สวยเนียนกริบใหม่แน่นอนนะแล้วก็ตัดกับตัวรถแล้วดูเท่มากๆเลยนะครับแผงข้างไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับเพราะว่าแผงข้างรุ่นนี้เขาจะเป็นพลาสติกล้วนๆนะครับก็ของเดิมโรงงานสีดำล้วนทั้งหมดยังสวยใช้ได้นะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มอะไรมาไม่ทราบแต่ว่าดูแล้วใช้ได้นะฮะก็ยังไปได้อีกหลายปีพอสมควรนะฮะฟิล์มยังใช้ได้นะครับแผงประตูยังสวยดูดีนะฮะเบาะเปลี่ยนจากผ้าครับผมหุ้มให้ใหม่เลยเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงนะชุดนี้หุ้มให้ใหม่เพราะฉะนั้นสวยใหม่สะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับแผงประตูไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะว่าเป็นพลาสติกล้วนๆนะครับฟิล์มเจ้าของเดิมให้มายังใช้ได้นะครับเบาะหุ้มให้ใหม่เพราะฉะนั้น ใส สวยเนียนแน่นอนนะครับ ประตูสุดท้ายนะครับแผงประตูไม่ได้ยุ่งอะไรเป็นพลาสติกล้วนฟิล์มยังใช้ได้นะครับตัวเบาะหุ้มให้ใหม่เลยนะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันอ่ามามามาลองขับกันเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดสอง อี นะฮะตัว E ก็ตัวเริ่มต้นนั่นแหละที่เป็นออโต้นะครับ ก็กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะกุญแจ มี สำรองให้นะฮะครบ ไมล์ ปัจจุบัน หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน โลนะครับกับอายุรถ เก้า ปีก็ตกปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะก็เกณฑ์มาตรฐานทั่วไปนะเปิดแอร์ก่อนนะครับ แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะฮะปรับความแรงได้สี่ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบ manual นะปรับทิศทางได้ประมาณสามทิศทางนะฮะมีไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรก็มีให้นะครับ เย็นเหมือนกันนะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆนะฮะโดยรวมถือว่าก็ยังสวยเนียนใสใช้ได้แอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส หน้าจอมาแบบเอ่อ original เดิมติดรถมาจากโรงงานนะครับก็จะหน้าตาแบบนี้เลยคือเล่น ซี ดี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ เอ็ม พี สาม ได้นะฮะเครื่องเสียงก็
ต่อกันที่สภาวะราคาทองคำ
โอเค ยังใช้ได้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น power outlet สิบสอง โวลต์โอเคมีให้หนึ่งรูร่องวางแก้วน้ำสองร่องเกียร์หัวเกียร์คันเกียร์โดยรวมก็ยังสวยดูดีใช้ได้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ นะ แล้วก็มี overdrive ด้วยนะครับ เบรกมือแบบทั่วไปนะครับ ตรงกลางก็มีร่องวางแก้วน้ำให้อีกหนึ่งพวงมาลัยมาแบบโล่งๆโล้นๆนะ ไม่มีปุ่มอะไรให้ทั้งนั้น เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ โลโก้ยังสวยดูดีนะครับ วัสดุพวงมาลัยก็ใช้ได้นะครับ ยัง ดูดีนะครับ ไม่ถลอกไม่เปื่อย นะครับ ปรับได้สองทิศทางเท่าที่จำได้ <laughs> ขึ้นลงโอเคหมดแล้ว อีโคคาร์ก็แค่นี้แหละสองทิศทางนะฮะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน คนขับได้ออโต้บานหนึ่งเซ็นทรัลล็อกมีให้กระจกข้างปรับด้วยไฟฟ้านะฮะ แต่ว่าต้องพับด้วยมือนะฮะ ตัว E ต้องพับด้วยมือ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกนะ ไฟส่องสว่างด้านบนคู่หนึ่งอ่าหมดแล้ว มีแค่ดวงคู่คู่เดียวด้านหน้านะครับ ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยพี่น้อง นะ มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วย เดี๋ยวไปแกะกันเองแล้วกัน นะซ้ายขวาโอเค ฝั่งนี้ไม่มีเรียบๆเพดานมีเจิมเบาๆนิดเดียวตรงนี้ ที่เหลือยังใช้ได้นะครับ ยังดูดี โอเค เก๊ะซ้ายด้านล่างก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี มาให้นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างอึ๊บ บุ๊กไม่มีนะฮะ เพราะว่ารถสองมือเขาไม่ได้ให้มา แต่ไมล์นี่เราโทรเช็คให้แล้วว่าไมล์ตรงแน่นอนดูตรงนี้เอาก็ได้ นะครับ เขาน่าจะเพิ่งเข้าศูนย์มาหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนปึ๊บ มั่นใจอะไรแท้อะไรวะเนี่ย นิสสันเพชรบุรีตัดใหม่ นะ อ๋อเพิ่งเข้ามาครับพี่น้องเมื่อมีนานี่เอง มีนาคมที่ผ่านมาเขาเพิ่งเข้าตอนแสนหกสี่นะครับ เข้าอีกทีแสนเจ็ดสี่ตอนนี้เพิ่งจะแสนหกหกขยับไปไม่เยอะนะครับ ทำอะไรไปก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก่อนออกรถผมเข้านิสสันให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำเนารถครับอ่ะคันนี้รถบ้านสองมือนะฮะ โมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปี สองพันสิบสาม ก็จริงนะครับ แต่ว่า ตอนสมัยซื้อป้ายแดงคนแรกเขาออกปี สองพันสิบสี่ เลย นะจดทะเบียนก็ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ป้ายกรุงเทพนะเออเลขสวยดี เก้าศูนย์ศูนย์สาม นะฮะสีขาวมุกนะครับ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที เอฟ บี ยู เค ลงท้ายด้วย สามสามสาม สองหนึ่งศูนย์ เลขเครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง สามห้าสาม หนึ่งสี่ศูนย์ บี เบนซิน สามสูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ ไปลองขับกัน อ่าวงเลี้ยวก่อนแล้วกันนะฮะ ออกตัวไปแล้ว วงเลี้ยวแคบอยู่แล้วล่ะ รถเล็กแบบนี้นะครับ เรื่องความคล่องตัวหายห่วง อ่ากลับรถกันแบบง่ายๆนะฮะ สบายๆนะครับ เหลือๆเลยนะครับ เข้าออกตอกซอกซอยมุดกันได้เต็มที่นะครับ อัตราเร่งก็ใช้ได้นะฮะ เท่าที่ดูเครื่องสามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร แต่ถือว่าพุ่งใช้ได้เลยนะครับ ระบบเบรกอะไรก็ยังดีใช้ได้เยี่ยม โอเค เครื่องเรียบเดินนิ่งเลยนะครับ แอร์เย็นสบาย นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถเก๋งที่เน้นความประหยัดแล้วก็คล่องตัวนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยานะพวงมาลัยก็โอเคนะฮะ ถือว่าเบานะครับ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคันนี้ผมแถมกล้องถอยหลังให้ละกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่เดี๋ยวแถมกล้องถอยหลังให้ แล้วก็กล้องหน้าให้อีกหนึ่งตัวนะ อ้าวเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นกันไปอ่าใครอยากได้อีโคคาร์น่ารักน่ารักนะครับทรงฮัชแบ็กห้าประตูแล้วเน้นความประหยัดเน้นรูปทรงน่ารักนะครับขนาดเล็กกระทัดรัดหาที่จอดง่ายเข้าออกตอกซอกซอยคล่องตัวนะฮะแนะนำตัวนี้เลย สองพันสิบสี่ Nissan March หนึ่งจุดสอง E Auto ใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เป็นหน้าใหม่ Minor Change แล้วด้วยนะฮะโมเดลผลิตในปี สองพันสิบสาม นะฮะแต่ว่าท่านแรกออกรถหน้าโชว์รูมปี สองพันสิบสี่ เป็นรถบ้าน สอง มือนะแต่รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ้ออายุรถ เก้า ปีกว่าๆนะกับเลขไมล์แสนหกอันนี้ไมล์แท้แน่นอน ก็หารเฉลี่ยออกมาตกปีละหมื่นไปปลายๆก็ถือว่าไม่เยอะมากอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับมีริ้วมีรอยเก็บงานมาตามเรื่องตามราวตามอายุนะฮะตอนนี้ก็เก็บมาบางชิ้นก็ขัดบางชิ้นก็ทำให้ โดยรวมทำออกมาก็ถือว่าสวยใสใช้ได้ฮะราคากันเลยฮะ Walk in เราขาย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษจะเฉพาะคนดูคลิปนี้นะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลย เหลือเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ยังมี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าสู่นิสสันเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย อ่าได้สีขาวมุกสวยๆนะฮะรถน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.